ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง 30 ธันวาคม โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับผมแบ่งปันแนวทาง หลัก10บนแบบ6ตัว 3 2 5 7 2 9 3 2 5 7 2 9 นะ อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตก็ผ่าน อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชม ในท่านใหม่นี้ครับผม3 2 5 7 2 9 3 2 5 7 2 9นะท่านผู้ชม ในท่านที่แล้วก็ผ่าน9นะ ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านก็ ยินดีด้วยนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ แบ่งปันแนวทางชูน ก็แบ่งปัน2สูตรชูนหลัก10บน5 7 9เบ่งปันชูน7ชูน5ชูน9 5 7 9นะ5 7 9นะท่านผู้ชมนะ เบ่งปันชูน3ตัวนะเบ่งปันชูน3ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทางนะ แนวทางที่แล้วชูน5 7 9 8 ผ่าน9แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน5 7 9หลัก10นะ ต่อไปครับผมใบนี้10บน10บนแบบ4ตัว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านแนวทางที่แล้วหลุดไปนะแนวทางที่แล้วหลุดไป แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3064 3064นะท่านผู้ชมนะ3064ก็แบ่งปัน4ตัวนะแบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม เด่นบนล่าง8กับ9เด่นบนล่าง8กับ9นะ อดีตที่แล้ว5กับ6ผ่าน 5นะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปัน8กับ9 9กับ8นะเบ่งปัน2ตัว เบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม วันนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อย10หน่วย3 4 5 3 4แล้วก็5ก็แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา เดี๋ยวท่านที่แล้ว5 6 7เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 4แล้วก็5นะ3 4 5อดีตก็ยาวยาวนะท่านผู้ชมอดีตก็ยาวยาวนะ ไปต่อครับผมใบนี้ ไม่นี่ครับดับล่าง ดับล่าง ก็อดีตที่แล้ว ดับ7ผ่านนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ6เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ6ตัวเดียวนะดับตัวเดียว6ดับ6ตัวเดียวนะ ไม่นี่ครับนิกร8ตัวเดียว8 5 8 9 5 9 2 8 5 2 8 9 2 5 9 8 5 8 9 5 9 2 8 5 2 8 9 2 5 9 ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม หลักหน่วยแบบ5ตัว หลักหน่วยแบบ5ตัวนะ148 20 148 20นะ กระเบงปาน5ตัวให้พิจารณา เดี๋ยวทันที่แล้ว73257เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปาน148 20 148 20ต่อไป ครับผมใบนี้ดับล่างดับตัวเดียวล่างนะดับล่างตัวเดียว ก็แบ่งปันดับ1ตัวเดียวเนาะดับ1ตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ1ดับตัวเดียว1ดับ1ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยวิ่งตัวเดียว110หน่วย ก็แบ่งปัน9แบ่งปัน9ตัวเดียวนะ แบ่งปัน9ตัวเดียว เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันอดีตที่แล้วแบ่งปัน9ต่อไปครับผมใบนี้เด่นบนแบบ3ตัวกลวยใจ134 134นะ อดีตก็มีหลุดบ้างเนาะ เดี๋ยวทันที่แล้วผ่าน2ตัวผ่าน5กับ8เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน1 3 4 1 3 4ต่อไปครับผมใบนี้ เด่น110หน่วยแบบ3ตัว เด่น110หน่วยแบบ3ตัว901 901นะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปัน901 901 90และก็1 ต่อไปครับผมใบนี้ครับอดีตที่แล้ว วิ่งตัวเดียว110หน่วย วิ่งตัวเดียว110หน่วยนะสรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่าน5นะผ่าน5ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5ตัวเดียวนะแบ่งปัน5ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็แบ่งปัน5แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเรียวเนาะ ต่อไป ครับผมใบนี้ ครับแบ่งปันแนวทาง ชุด2ตัวล่างชุด2ตัวล่าง อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะแบ่งปันอีกแล้ว0307นะ04 20 23 24 43 44 45 50 25 57 59 70 72 73 74 79 77เอ็กถาเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้คู่2ตัว2ตัวบนนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน57 58 59 50 57 58 59 50นะ ก็แบ่งปัน5จับคู่กับ7 8 9 0เนาะ ตัวเดียวจับคู่กับ4ตัว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้ววิ่ง110หน่วยแบบ2ตัวยาว อดีตก็ผ่านยาวๆนะท่านผู้ชมใบนี้ก็คืออดีต ที่ผ่านมานะ แนวทางที่แล้วเบ่งปัน95สรุปแล้วครบเลย ครบ10หน่วยนะครบ10หน่วยเลยนะ5กับ9 9กับ5ครบ10หน่วย ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วนะเบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน28นะ28นะท่านผู้ชม28นะ เบ่งปัน2ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทางนะ28แนวทางที่แล้ว95แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน28ท่านผู้ชม28 82ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วยท่านใดที่ได้ สอบผ่านก็ยินดีด้วยนะ คอมเมนต์ให้ทราบด้วยนะ แล้วก็ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ท่านผู้ชม คลิปนี้เราคงเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและก็ขอ สวัสดีครับผม